คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะอ๋อวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะเพื่อนๆอ๋อใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมหน่อยละกันนะ แป๊บนึงเพื่อน วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดู <coughs> หลากหลายเกมอีกนะเพื่อนใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนนะ ก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อน แล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่ม คอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้เพื่อนอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะหรือว่า อยากพูดคุยกันในกลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนลองทักไปถามกันดูนะเพื่อน วันนี้ก็จะมาเล่นเกมมาจองเว2เอาทุนมา27 บาทต้องเล่นนะวันนี้วันนี้ต้องเล่นนะ bonus time แม่งไต่ดีจัด มาถึงก็เริ่มที่ bet 4เลยขอสัก10หมุนไป ขอสัก10หมุนไปเพื่อน bet 1ขอสัก10หมุนไปนะอย่าไปหวั่น นะเพื่อน <coughs> เฮ้ย เพื่อนๆหมดว่ะ หมดหวานเพื่อนเฮ้ย กูว่าต้องได้เติมใหม่มั้งนี่ อ่ะ ขอเป็น1ก่อนละกัน3หมุนยังมีโอกาสอีก3ทีมา1 2 3 1 2 3หมดเพื่อนๆอ่ะ ผมก็ ต้องเติมมาใหม่ ไอ้ชิบหายแป๊บนึงผมขอเติมแป๊บนึงนะเพื่อนนี่โชว์โทรศัพท์ให้ดูเลยนะ ผมขอเติมแป๊บนึงนะเพื่อน เติมไปสัก27 บาทละกันนะ นะเพื่อนขอเติมอีกสัก27 บาทละกันนะ มา เดี๋ยวรอสักครู่นะเพื่อนเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอมันเข้าก่อน เดี๋ยวรอมันเข้าก่อนนะโอเคป่ะนะอ๋อ รอสักแป๊บหนึ่งได้เพื่อนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะโอเคป่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะโอเคเพื่อน ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากรู้เวลา bonus time นะ หรืออยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อน แล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยส่งเกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมอีกนะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนนะก็ <coughs> เราจะมีการพูดคุยกันในกลุ่มนะเพื่อนว่าเกมไหนแตกเกมไหนมานะแล้วก็ ใครอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็ลองทักไปถามมาดูนะเพื่อน แต่ว่าตังค์แม่งยังไม่เข้าเลย ก็ อย่าเพิ่งหนีไปไหนแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงต้องเล่นนะต้องดูด้วยนะ เทคนิคนี้ห้ามพลาดนะ มา ไม่รู้ว่ามันขอรีเกมแป๊บนึงนะเพื่อนขอรีเกมแป๊บนึงนะ มาได้ยังเอ่ย มาแล้วครับพี่ มาแล้วครับพี่น้องมา ก็ ขอใส่ bet สี่ bet สี่ ขอสัก10หมุนเพื่อนๆขอสัก10หมุนว่ะเฮ้ย ขอสัก10หมุนนะ มาแล้ว ไม่น่าห้าวเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆโอ้ยแล้วดอกนี้เป็นไงสวยงามไหมครับพี่น้อง สวยงามไหมครับโอ้โหดอกนี้ดอกเดียวเป็นไงเรา เป็นไงเราเพื่อนๆโอ้โหสุดยอด สุดยอดกล้วยทอดสองถุงไปเลยนะเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้ เบ็ดสี่ กดไปแค่3ไม้หมุนไปแค่3ไม้เองเพื่อนๆเป็นไง เวลา มันเป็นการบั๊กนะเพื่อนกดให้หมดแล้วก็เติมใหม่มันเป็นการที่ทำให้เกมบั๊กนะเพื่อนโอเคป่ะ อ่ะก็ได้400กว่าบาทเป็นไง สุดยอดนะเพื่อนนะ แล้วดอกนี้มาสวยงามมา บึ้มบึ้ม11 บาท นะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนถ้าผมพูดน้อยเกินไปก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า ผมพูดเยอะเกินไปนะพูดน้อยน่าดูกว่านะเพื่อนผมก็เลยจะ พูดน้อยให้ดูนะเพื่อนก็คลิปนี้แหละนะ <coughs> ก็ เดี๋ยวจะเสียงเบานิดนึงด้วยละกันนะเพื่อนๆวันนี้ คุณน้าคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาผมมานะก็มาที่บ้านแหละนะ ก็จะเบานิดนึงนะเพื่อน <coughs> เธอไม่อยากให้นะ <coughs> สวยงามเป็นไงล่ะ7 บาทแล้วยังไงต่อโอ้โห9 บาทนะจ๊ะแล้วตอนนี้กำไรมา400กว่าบาทนะเนี่ย กำไรมา400กว่าบาทนะเนี่ย เดี๋ยวป่ะ เอาทุนมา <coughs> 4 27 27 27บวก27คูณ2ก็40 54 บาท54 บาท27 บาท2รอบนะเพื่อน ก็คือที่แรกแม่งหมดไปแหละ ผมไม่ได้มันหมดเองนะผมตั้งใจกดให้มันหมดนะเพื่อน มันเป็นเกมบั๊ก การทำให้บั๊กได้นะเพื่อน เธอเมื่อเรา <coughs> แล้วมันก็ลดแล้วมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลดเดี๋ยวมันก็ขึ้นอะไรกันครับเนี่ยอ่ะ ขอเบ็ดอยู่ไปที่เบ็ด6อีกแหละอ่ะขอสัก6ขอสัก80หมุนแล้วกันนะเพื่อนนะ ก็ มาดูกันว่ามันจะบุ้งบังปลังปังปุ้งหรือเปล่านะแต่มันก็มาทุกไม้นะเพื่อนไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ มาเรื่อยๆหรือเปล่านะเพื่อนมาเรื่อยๆหรือเปล่านะ มาหน่อยก็ดี ไม้หน่อยก็ได้ไม้หน่อยก็ได้สวยงาม3 บาทแล้วยังไงต่อและบึ้มก็มาอีก9 บาทแล้วยังไงต่อ ถือว่าได้เรื่องอยู่นะ ก็มาเรื่อยๆนะเพื่อนแต่มาทีนิดทีหน่อยเองนะ นี่แหละดอกนี้แหละเพื่อนโอ้โห เหี้ย ดอกนี้แหละครับ โอ้โหได้มาเท่าไหร่293 บาทเป็นไงอะ เบ็ด6นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่น้องๆหนูๆคนไหนที่ดูผมอยู่นะ ที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับความแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดนะ ผมไม่อยากพูดดังเกินไปนะเพื่อนคือแบบญาติพี่น้องผมมาข้างล่างไงนะเดี๋ยวจะ เขาหาผมเป็นเด็กไม่ดีนะเพื่อนนะ สวยงามมาแล้วมาแล้วยังไงต่อ สวย2 3 4เหี้ย เป็นไง มันมาแล้วจ้ามันมาแล้ว โอ้ my god ดีนะห้องผมเก็บเสียงนิดนึง นะผมเอาแผ่นโปะแปะเสียงมาปิดไง แล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เพื่อน ดอกนี้แหละได้เท่าไหร่ ดูดิดูดิ1 2 3 447 บาทครับพี่น้องโอ้โห เป็นไงปังไม่ไหวเลยนะ มาได้นะ มาได้นะเพื่อนโอ้โหคือแบบว่าปังไม่ไหวเลยอ่ะ ปังไม่ไหวเลยอ่ะเพื่อน ก็คือแบบว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวแล้วกันนะเพื่อน สุดติ่งกระดิ่งแมวนะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับสวยงามสวยงามเงียบกริบเงียบกริบเงียบกริบเลยเหรอเฮ้อเฮ้อเกินไปหรือเปล่าโอ๊ย เชี่ย เข้าฟรีพี่ กดมาตั้งนานนี่ยังเพิ่งจะเข้าเหรอ เพื่อนๆ คือแบบอะไรกันครับเนี่ยนะ อุ้ยแล้วดอกนี้วาย3ตัวสวยงาม100กว่าบาทเข้าฟรีเบท6นะครับ นะ135 บาท ใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์หรือเวลา bonus time แตกก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะผมไม่อยากพูดเยอะนะเพื่อน ลิงก์ใต้คอมเมนต์พอนะก็ลองไปอ่านกฎกันดูนะเพื่อน ถ้าอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อน เจ็บจมูก สวยงามและดอกนี้ไงโห21 บาทครับพี่น้องและมาอีก36 บาทแล้ววาย2ตัวสวยงามมาแล้วจ้ะ มันมาอีกแล้วโอ้โห90 บาทนะจ๊ะนี่เบ็ด6นะก็เอาเรื่องอยู่นะนิดนึงนะ โอ้โหสวยงามมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว16 บาทแล้วยังไงต่อลูกสวยงาม18 บาทเข้ามาแล้วและมาอีก100กว่าบาทแล้ววาย4 3ตัวโอ้โห288 บาทครับพี่ๆและไหลรัวๆไหลไม่ไหวคูณ10เข้าไปเรื่อยๆลูกคูณ10เข้าไปเรื่อยโอ้โห ปังพอดีเย่เลยนะเพื่อนโอ้โห สุดยอด มันทำให้เกมบั๊กจริงๆนะเพื่อน โอ้โหได้มาเท่าไหร่ดอกนี้520 บาท เป็นไง ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะเพื่อน นะ มาอีกแล้วดอกสุดท้ายยังไม่ว่าวอ่ะ แต่ก็ได้น้อยนะเพื่อน และเงินรางวัลรวมได้มาเท่าไหร่815 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โหมาดิครับพี่ๆมาดิครับต่อครับต่อดิครับข้างนอกก็แตกดีข้างในก็แตกดีโอ้โหเวลาอุ้ย เวลาอุณหธรรมแตกเมื่อโอ้โหโลกนี้ได้มา659 บาทว่ะเฮ้ย อุ้ยเพื่อน เลิกดีบ้าได้กำไรมา 2,300 กว่าบาทแล้วอะ เพราะเราทุนมาแค่ประมาณ54 บาทนะ27 บาท2รอบนะเพื่อน ก็ขอจบคลิปเลยละกันนะเพื่อนได้กำไรมาพอสมควรแล้วก็ขอตัวไปถอนก่อนละกันนะ เดี๋ยวเพื่อตังค์ตัวนี้ ไปเลี้ยงข้าวญาติผู้ใหญ่ด้วยนะเพื่อน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ อุ้ยจ้า <coughs> อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะ อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกหรือเวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนบ๊ายบาย